อันนี้ก็หมวดอ่าธรรมดาค่ะ อันนี้ก็แบบสปอร์ตก็แล้วแต่ว่าหนูจะชอบความเร็วใช่
อืม เรากดตรงนี้เลย
Econ นี่คือ
ประหยัดน้ำมันค่ะ
ประหยัดน้ำมัน Econ อ๋อ
แล้วถ้าถ้าเรากดสปอร์ตเนี่ยคือเราเข้าตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ ตรงนี้ได้เลยปกติ หนูเลือกได้
Normal ก็คือปกติ
ก็
ใช่
ไม่ก็กดข้างหลังไง
และสปอร์ตก็คือเร็ว อ๋อ โอเค
อืม
อันนี้เกียร์ P เกียร์อะไรนะ
เกียร์ P จอด
จอด เกียร์ R
R ถอยหลัง
ถอย
ถอยหลัง
D เดินหน้า
D เดินหน้า N เกียร์ว่าง
ใช่ค่ะ อันนี้
B นี่คือทางลาดชัน
ใช่
หรือว่าจะมาใช้ตัวนี้ก็ได้
ใช่ ใช้ได้ทั้งสอง
หน่วงหน่วงมาก อันนี้หน่วงน้อยโอเค
นวงน้อยใช่
ไอ้สมสมมติว่าเราเราไปจอดตัน ไอ้บังบังบังรถคนอื่นนี้
ตาม
เราถ้าถ้าเราอยู่เกียร์
อ๋อนี่
P นี่พี่
เกียร์ P ไม่ได้
มันมันจะเคลื่อนไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ เราต้องเกียร์ N
N ไว้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็หนูก็เอาลูกกุญแจเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เนี่ยมันจะมีสลักหนูดึงออกมาแล้วก็มาเสียบตรงนี้
ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็เอาลูกกุญแจเนี่ยที่อยู่ด้านในอ่ะ เสียบลงไปแล้วก็ลากจาก P มาเกียร์ N แล้วก็ดึงกุญแจออก
ทำไมเข้าใจไหม
เดี๋ยวพี่
ไม่ไงอยู่บชนไงมันรถมัน
ได้ ใช่ สมมติถ้าหนูไปเที่ยวห้างประมาณเนี้ย
ครับ
อ่าเพื่อให้อ่าเจ้าหน้าที่เขาเข็นรถเราได้อะ
เผื่อเราไม่มีที่จอด
อืม
ใช่
อย่างเงี้ย
อ๋อเราเราเราหรือว่าเราดึงมาเกียร์
เป็นเกียร์ว่าง
N ก็ได้
ใช่ แต่ว่าก่อนดึงหนูก็ต้องใช้ชิปนะ
เสียบ
ไม่งั้นเดี๋ยวรถเราไหล
อ๋อ
ใช่ หนูต้องใช้ชิป
อ๋อ ใช้ชิป
นี่ตรงนี้ดึงออก แล้วก็
อ๋อป้องกันรถรถไหลเวลาเขาเข็น
ใช่
อืมอืมอืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะการอัตโนมัติใช่ไหม
ไม่ไม่ไง เผื่อพื้นมันไม่เรียบไง เผื่อเราจอดไว้เฉยมันไหลได้
ใช่
อ๋อ อันอันนี้คือตัวอะไรนะคะ
อันนี้ก็คือเป็นเบรกโฮค่ะ
ใช้ยังไงคะ
ก็ในกรณีถ้าใช้คาดเข็มขัดนิรภัยเข้าตำแหน่งเกียร์ D โดยที่เราไม่ต้องอ่าเหยียบเบรก จะหน่วงเบรกให้เราแค่สิบนาทีค่ะ
อันนี้เหรอคะ
คืออัตโนมัติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ อันนี้ก็เป็นเบรกมือไฟฟ้า
ไม่ต้องกดไม่ต้องอะไร อืมเบรกมือไฟฟ้า
ใช่เบรกมือไฟฟ้า ปกติถ้าเป็นอ่ารถทั่วไปจะเป็นคันโยกเนาะ
ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นเบรกมือค่ะ เป็น
ใช้ยังไงก่อนนะ
ก็อ่าในกรณีสมมุติถ้าเราต้องการที่จะดึงเบรกมือ หนูก็เหยียบเบรกนะคะ เหยียบเบรกหนึ่งครั้งอ่าแล้วก็งัดขึ้นโอเค แล้วถ้าต้องการที่ใช่ถ้าถ้าเรา
เนี่ยค่ะ
ใน
ต้องการที่แบบว่าปลดเบรกมือเหยียบเบรกหนึ่งครั้งกดลงค่ะ
ไฟขึ้น เดี๋ยวไปหนึ่งครั้งกดลง
อืม
เหยียบไปกี่ครั้งกดลง
อืมกดลง
โอ้จะหายโอเค
โอเค
โอเค
ถ้าเราต้องการใช้งานเหยียบเบรกหนึ่งครั้งกดขึ้น กดขึ้น โอเค
เหยียบเหยียบแล้วต้องปล่อยไหมคะ
ปล่อยค่ะ
เหยียบเหยียบปล่อยก่อนค่อยกดอันนี้
ไม่อย่าพร้อมกัน
ค่ะ อ่าหนูหนู
โอเค
ใช่
แล้วอันนี้ละลงทางลาดชัน
ใช่ค่ะ ทำงานโดยอัตโนมัติ
แล้วก็เหยียบอะไรคันเร่งปกติแต่ว่าอ๋อ
ปกติค่ะ มีสัญญาณไฟ
ในในคู่มือจะจะบอกทุกอย่างเลยใช่ไหมพี่อยู่ในอ๋อ
ใช่บอกทุกอย่างเลยหนู
อืม
เธอเธอเธอต้องอ่านด้วยอืม
หรือว่าหนูไลน์มาหาพี่เดี๋ยวพี่บอกให้
ได้อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้สัญญาณไฟฉุกเฉินขอทาง
พามา
อ๋อ
นี่ระบบแอร์ ถ้า AC off จะมีแค่พัดลมอย่างเดียวไม่มีน้ำยาแอร์นะ หนูต้องกดเป็น AC on มีทั้งพัดลมแล้วก็น้ำยาแอร์ค่ะ
เอเชีย
แล้วอันนี้
อันนี้ก็ปรับระดับแล้วแต่ว่าหนูชอบระดับไหน
หมด
อันนี้
แอร์
แอร์ช่องลนหะ
อ๋อลงตรงไหน โอเค
ใช่
อันนี้เฉพาะข้างหน้าหรือข้างหลังด้วย
ข้างหน้าค่ะ
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ก็อ่าไล่ฝ้า
อ
อันนี้ฝนฝืนมันไม่ตกไม่ต้องใช้ก็ได้ไล่ฝ้ากระจกหน้าไล่ฝ้ากระจกหลัง
ม ก็มาน่าจะได้ใช้อันนี้ล่ะคะ
อ่าอันนี้ก็อุณหภูมิค่ะ
อุณหภูมิ อันนี้ก็
แล้วก็ปรับ
แม็กคู
อันนี้แม็กคูก็คือพัดลม
พัดลม โอเค
เรากดหนึ่งครั้งได้เลยทำงานโดยอัตโนมัติ
อืมครับ
อืม
อันนี้ก็
อันนี้สาย
สาย USB
USB แต่เอาสายชาร์จเหรอคะ
อันนี้เพิ่มใช่ค่ะ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เพิ่มแสง ลดแสง
แสงอยู่ตรงไหน หน้าจอ
ใช่ มาตราวัดนี่
อ๋อ หมายถึงว่าตรงนี้
ใช่
ตรงนี้ไม่เกี่ยว
อืม
ไม่เกี่ยว
ตรงนี้เพิ่มแสงลดแสงได้ไหมคะ
ได้ เดี๋ยวพี่หาก่อนนะ นี่แล้วแต่เลยว่าหนูเล่นได้ปกติ
อ๋อ โอเค
การ